คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ happy ได้ นั่นคืออย่าออกแรงจนคุณเหนื่อยจนเกินไป ความเหนื่อยเป็นตัวบ่งบอกเป็นอาการเริ่มต้นที่เป็นคำเตือน ถ้าคุณยังคงฝืนเหนื่อยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่หาทางแก้ สิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปคือความเครียด เมื่อความเครียดเกิดขึ้นทีนี้ปัญหาใหญ่ คุณจะไม่มีความสุขกับชีวิต หลายคนก็จะแก้เครียดด้วยการใช้เงินไปช้อปปิ้ง มันหายแป๊บนึงตอนที่ได้ซื้อ ซื้อเสร็จกลับมาบ้านก็เครียดเหมือนเดิม บางคนไปเที่ยวไปหาอาหารอร่อยๆกิน มันก็รู้สึกดีแค่แป๊บนึงตอนที่ได้ไปเที่ยว หรือตอนที่ได้กินอาหารอร่อยๆ แล้วก็กลับมาเครียดเหมือนเดิม แล้ววงจรมันก็วนอยู่แบบนี้ มันไม่หาย มันไม่หายเพราะอะไร แก้ไม่ถูกจุด ดังนั้นตอนนี้เรารู้ละความเครียดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ฉันเหนื่อย ดังนั้นคำแนะนำคุณอย่าทำจนเหนื่อยเกินไป คุณต้องหาวิธีการจัดการว่าคุณจะจัดการยังไงดีกับงานของคุณให้ไม่ทำมันจนเหนื่อยมากไป อาจจะต้องหาคนมาช่วยไหม หรือเอาระบบเข้ามาช่วยอะไรบางอย่างไหม หรือต้องจัดการกับความคิดตัวเองไหม เปลี่ยนความคิดใหม่ อันสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนความคิดใหม่ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดใหม่ที่เหลือวิธีการแก้ปัญหาของคุณมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย